ตั้งแต่เด็กๆ ผู้ใหญ่มักจะบอกว่าให้เลือกคบเพื่อน อย่าไปคบกับคนนิสัยไม่ดี คนเกเร เด็กติดยา แต่บางทีสถานการณ์ก็บีบบังคับ ต้องให้มาคบกับเพื่อนที่ต้องฝืนกันไป บางก็อยู่กลุ่มเดียวกันมาสักพักแล้วด้วย จะถอนตัวออกไปเฉยๆเลยก็ลำบาก จะให้อยู่คนเดียวแบบฉายเดี่ยวก็ไม่ได้ แล้วพอยิ่งโตขึ้นมาในชีวิตวัยทำงาน เวลาอยู่แผนกเดียวกัน ทีมเดียวกัน เจอเพื่อนที่น่าปวดหัวอีก หลายครั้งที่เกิดปัญหาระหว่างเพื่อนร่วมงานในบริษัท บรรยากาศในการทำงานไม่ค่อยดี มีแต่คนแข่งแย่งชิงดีกัน แบบนี้จะทำยังไงดี จะมีวิธีสังเกตไหม หรือวิธีเลือกเพื่อนยังไงให้ชีวิตดีขึ้น วันนี้ผมและทีมงานเกลาก็ได้เอาเทคนิคไว้สังเกตเพื่อนที่คุณจะคบ เลือกคบอย่างไรให้ได้เพื่อนช่วยคิด ช่วยทำ รวมถึงจะปลีกตัวจากกลุ่มคนที่ไม่ใช่ได้ยังไง ก่อนอื่นก็มาลองสังเกตเพื่อนที่คุณเผชิญอยู่ ว่าเข้าข่ายข้อพวกนี้บ้างหรือเปล่า เพราะวิธีต่อไปนี้คือวิธีสังเกตเพื่อนที่ไม่น่าคบ ควรถอยหนีให้ห่างมากที่สุดเลยนะครับ หนึ่ง ชอบชวนทำอะไรแปลกๆผิดๆ ชอบแนะนำทำเป็นตัวอย่างในเรื่องที่ผิดๆ เรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ อย่างบริษัทมีกฎไว้ดูแลพนักงานด้วยกัน แต่ก็ชอบเป็นคนแหกกฎ ชอบชวนเพื่อนๆในทีมให้ทำอะไรที่ผิดศีลผิดธรรม เพราะคิดว่าเป็นเรื่องปกติของคนทั่วไป สอง ชอบทำอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง มีใครเคยเจอเพื่อนประเภท งานที่มีของตัวเองก็ไม่จัดการ งานการที่ได้รับมอบหมายก็หมักหมมเอาไว้ จนเป็นดินพอกหางหมู ทำเนียนเหมือนยุ่งตลอด พอถึงเวลาก็เอาหน้าแย่งผลงาน ชอบจับผิดผู้ที่ร่วมงาน หรือแม้แต่ใครที่ตัวไม่อยู่ตรงนั้น ก็จะถูกเอาไปเม้ามอยมาเป็นประเด็นอยู่เสมอๆ ต่อหน้าก็นอบน้อม พูดจาดี ลับหลังคือนินทาให้ร้าย ชอบพูดจาทำให้ตัวเองดูดี แต่คนอื่นดูแย่ เป็นคนที่ไม่ยอมรับผิดชอบ อะไรที่ไม่ดีจะโยนให้คนอื่น แต่อะไรที่ดีเป็นคำชมก็จะรับไว้เองทั้งหมด สาม ชอบแต่สิ่งผิดๆ และชอบมองมุมต่างกับคนอื่นว่าสิ่งไม่ดีคือสิ่งที่ดีอาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนคุ้นตาและเห็นกันจนชินตา ถ้าในช่วงวัยทำงานก็มักจะเห็นกลุ่มคนเหล่านี้ ชอบมีปากมีเสียง เห็นคนทำถูกเป็นคนผิด หรือว่าเป็นคนโง่ เห็นคนที่กลัวความผิดเป็นคนขี้ขลาด ชอบผลักดันคนอื่นๆแบบผิดๆ ใครผิดพลาดอะไรหน่อยก็จะเหยียบให้จมดิน เพราะไม่อยากให้คนอื่นเติบโต เป็นสายเห็นแก่ตัว ประโยชน์อะไรที่ตัวเองจะได้ก็กอบโกยไม่แบ่งคนอื่น เอาแต่ใจตัวเอง ไม่รู้จักแยกแยะงานกับอารมณ์ส่วนตัว ชอบคิดว่าตัวเองถูกต้องเสมอ สี่ พูดอะไรดีๆก็มักจะโกรธ เคยเป็นไหมเวลาเห็นเพื่อนคนหนึ่งมาทำงานสายตลอดอยู่บ่อยๆ มักจะโดนหัวหน้าตำหนิและเพ่งเล็งอยู่ตลอด เขาจะรู้สึกไม่พอใจ รู้สึกโกรธ พอมีปัญหากันในทีมอะไรนิดๆหน่อยๆก็โกรธใครมาบอกมาตักเตือนก็ไม่คิดจะปรับปรุงแก้ไข คิดว่าตัวเองดีอยู่แล้ว ทำให้เวลาอยู่ใกล้ใครแล้ว คนอื่นจะรู้สึกร้อนเนื้อร้อนใจไม่สบายตัว ห้า เป็นคนที่ไม่ยอมรับกฎไม่รู้ระเบียบวินัย คนเหล่านี้มองเผินๆมักจะเข้าใจว่าเป็นคนง่ายๆ อะไรก็ได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นคนอะไรก็ได้ สบายๆ แต่เป็นคนมักง่ายต่างหาก บริษัทออกกฎเรื่องการทานอาหารในเฉพาะพื้นที่ที่จัดไว้เท่านั้น แต่ก็พยายามแอบเอาขนม เอาอาหารมากินที่โต๊ะทำงานอยู่บ่อยๆ ไม่มีการทำความสะอาด สกปรก รกรุงรัง พอเกิดปัญหากลุ่มคนเหล่านี้มักจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นมาแจ้งก่อน ชอบทำให้องค์กรเกิดความวุ่นวายปั่นป่วน แม้แต่ความระเบียบในจิตใจก็ไม่มีชีวิตดูยุ่งเหยิง การเลือกคบเพื่อนที่ดีจะมีวิธีสังเกตได้ง่ายๆอยู่สามอย่างเบื้องต้น คือเป็นคนที่คิดบวก พูดแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ถ้าหลายคนจำได้ก็มักจะเจอกับคำนี้บ่อยๆ คือคิดดี พูดดี ทำดี แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพื่อนที่ดีไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนถ้าเราสังเกต เขามักจะชวนเราให้ทำอะไรที่มีประโยชน์ ไม่ทำอะไรให้เดือดร้อน รู้จักพูดตรงไปตรงมา และทำอย่างตรงไปตรงมา ไม่ชอบการนินทา เป็นคนที่เปิดรับกับข้อติชม เห็นคนที่คอยมาแนะนำคอยบอก เป็นคนที่จิตใจดี กล้าที่จะบอกข้อเสียกับเขา เพราะคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้าบอกข้อเสียเพื่อน กลัวเสียเพื่อนไป แต่ถ้าใครมาบอกเขาก็จะรู้ว่านี่คือการชี้ให้เห็นประตูโอกาสที่จะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นอีกมาก นอกจากนี้ก็จะมีนิสัยที่เป็นระเบียบ รักความสะอาดอีกด้วย และวิธีการที่จะได้คบเพื่อนดีๆต้องทำยังไง วันนี้เราก็มีมาแนะนำเช่นกันครับ หนึ่ง ขยันไปพบปะบ่อยๆ แน่นอนว่าการที่เราอยากจะเข้าไปอยู่กับสังคมหรือเพื่อนดีๆ เราก็ต้องขยันที่จะไปพบไปหาอยู่บ่อยๆ เพราะการไปเจอเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์เหมือนกับดวงดาวในอากาศ หากไม่พยายามเข้าใกล้จุดศูนย์กลางแรงดึงดูด ก็จะถูกผลักออกไปจากวงโคจร เช่นกันกับความสัมพันธ์ ถ้าเราอยากสนิท หรือรู้จักกันในช่วงแรกๆ เราต้องขยันไปให้เขาเห็นหน้า รู้สึกคุ้นกันก่อนในระดับหนึ่ง สอง แอคทีฟ ที่จะเข้าไปนั่งใกล้ๆ หลังจากคุ้นหน้ากันบ้างแล้ว ถัดมาคือต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตเหมือนกับเขา อยากได้นิสัยดีเหมือนกับเขา ก็ให้ทำตัวเลียนแบบเขาให้ได้อย่างทฤษฎี Mirror Neurons หรือเซลล์สมองกระจกเงาที่เรามักจะเห็นคนหาวในที่ประชุม แล้วเราก็อยากจะหาวตาม หรือว่าหัวหน้าที่นั่งอยู่ในห้องประชุมเริ่มกอดอก ก็มีหลายคนเริ่มกอดอกตาม จริงๆแล้วเซลล์ที่อยู่ในสมองมนุษย์ที่เรียกว่า Mirror Neurons หรือเซลล์สมองกระจกเงา เป็นเซลล์ที่สามารถตอบสนองต่อการเรียนรู้ของเราได้ เช่นผ่านการมอง ได้ยิน ได้กลิ่น และเห็นภาพ แบบนี้ถ้าเราเข้าไปอยู่ใกล้ๆ เพื่อนที่มีนิสัยดี พฤติกรรมบางอย่างเราจะค่อยๆเกิดการลอกเลียนแบบ ถ้าผ่านไปสักระยะ เราก็จะกลายเป็นคนที่มีนิสัยใหม่ทันทีแบบไม่ต้องฝึกหรือฝืนเลย สาม ต้องจริงใจและเกรงใจเป็น เรื่องของการเรียนรู้และความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน ข้อนี้ถือว่าสำคัญพอสมควร เพราะเพื่อนสำหรับเราบางคนต้องใช้ชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวัน การที่เราเสแสร้งแกล้งทำเพื่อคบหวังผลประโยชน์ สุดท้ายอีกฝ่ายรู้ว่าเราเป็นคนอย่างไร เขาก็จะพยายามตีตัวออกห่าง และไม่อยากยุ่งกับเราในทางกลับกัน ถ้าเรามีความจริงใจกับเพื่อน แน่นอนว่าการเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็จะเกิดขึ้น เพื่อนก็กล้าที่จะให้ กล้าที่จะสอน กล้าที่จะบอก เราก็จะได้ประโยชน์และโอกาสในตรงนี้ สี่ ฟังให้เป็นและจดจำในสิ่งที่ได้เรียนรู้ หนึ่งในนิสัยที่หลายคนอยากคบและเป็นที่ยอมรับก็คือการฟัง เพราะเคยรู้สึกไหมที่มีเพื่อนที่ชอบพูด ชอบเมาส์ ชอบอวด ทั้งหมดคือสายพูดทั้งนั้นแต่พูดเรื่องดีหรือไม่ดีก็อีกเรื่อง ในส่วนของการฟังอันนี้ไม่ใช่ฟังแบบผ่านหูซ้ายทะลุหูขวา แต่เป็นการฟังอย่างตั้งใจจับใจความสาระให้ได้ เพื่อเข้าใจรายละเอียดเนื้อหาตั้งแต่ต้นจนจบ บางทีเพื่อนที่เราคัดกรองมาแล้ว ส่วนใหญ่เขามักจะมีไอเดีย แนวคิดหรือความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของทีม หรือแม้แต่การใช้ชีวิต ซึ่งการฟังให้เป็นไม่เน้นพูดแทรก จะทำให้เราตอบโต้ได้อย่าง productive รวมถึงเราสามารถจดจำในสิ่งที่เรียนรู้มาได้ ก็ควรฝึกใช้ทักษะที่เรียกว่า critical thinking ในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับมาอีกครั้ง เป็นกระบวนการคิดวิเคราะห์ที่ใช้เหตุและผล พยายามไม่เอาอารมณ์หรืออีโก้เข้ามามีส่วนในการวิเคราะห์ตรงนี้ ถ้าหากมีประโยชน์และถ้าทำจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เราก็ควร work hard กับสิ่งที่ได้เรียนรู้ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง แค่นี้เราก็จะได้พัฒนาศักยภาพเป็นคนใหม่ง่ายๆ ทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์เพียงคุณได้คบกับเพื่อนที่ดี เพื่อนที่สามารถช่วยเหลือเรา และเราสามารถช่วยเหลือเพื่อนได้ สามารถติดตามข้อมูลดีๆที่จะมาให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมกันได้ที่เกลานิสัยอันตราย